สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้มาแล้วค่ะ มามาเด้อค่ะมาเด้อ อุ้ยที่รักเธอ มานี่ มื้อนี้เฮ็ดผักผัดพริกแกง พริกแกงกุ้งค่ะ ผัดพริกแกงกุ้งแล้วก็หมูกรอบคะน้าหมูกรอบค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินแซ่บๆนำพี่นี่เด้อจ้าเด้อ พี่นี่กะมีความสุขในการเฮ็ดกับข้าวค่ะ เพราะว่าสามีเพิ่นมัก เพิ่นมักกินกับข้าวไทยแหมจ้ะ เอาเลย เอาเลยค่ะ เอาเลย อ่า กินอาหารแหมจ้าแฟนพี่นี่ จานญี่ปุ่นจ้ะพี่น้อง น้ำพริก อืม คะน้าหมูกรอบ อืม C'est mieux manger à la maison ou au restaurant, mon cœur?
Ouais, une fois par semaine au restaurant, ça va, mais pas plus.
กินข้าวอยู่บ้านดีกว่า อร่อย ถูกปาก แสงเข้าตา อืม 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 ผัดพริกแกงใส่มะเขือหำม้า <laughs> ผัดพริกแกงกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งหามผัดดนแล้วจานบ่แซ่บ La nappe là, c'est bien pour cette table, hein.
Ouais, voilà, ouais.
Mhm.
Ouais, ouais.
Mhm.
Ça tombe bien.
Mon frère l'a envoyé quelque chose.
Comment?
Mon frère, il a envoyé où c'est qui vend le, la nappe pour ça.
Mhm.
Tu vas voir pour l'autre.
Mhm.
Ok. เสร็จไหมที่รัก
Mhm. Vielleicht nicht neu.
นิดเดียวนะ ผัดพริกแกงถ้าไม่ทำเผ็ดมันก็ไม่อร่อย อาหารไทยต้องให้เผ็ดเนาะ มีไขมัน ออกกำลังกาย Faire le sport, manger le porc coquin. <laughs> สุดยอด เฮ็ดปลาแรมปลาแรมของหวานๆจ้ะพี่น้องค่ะ หลายๆบ่ได้สามีบ่มักหวาน ดีคือกันล่ะพี่นี่สิได้ลดน้ำของหวานลง ลงหวานลงค่ะพี่น้อง น้ำพริกก็อร่อย C'est bon cette sauce, hein?
Mhm.
Sauté curry. ผัดพริกแกง ผัดอัน น้ำพริกเผาไหม T'as vu le cuisine t'as mettre de l'eau bien? Hmm. Trop bien.
Mhm.
อืม มะเขือ
Ouais, il
อะ
faut arroser.
อืมมะเขือสวนค่ะพี่น้องแฟนเป็นผู้รดน้ำโอ้ย ออกลูกดีว่าซั่น แต่ว่าพี่นี่โหดเป็นหยังคือบ่เป็นจั่งซี้คือบ่ได้งามปานนี้ อืม คะน้าหมูกรอบกระแซบค่ะพี่น้อง กระถิน กระถินกินมันมัน กินน้ำพริกก็เป็นเด้ แฟนพี่นี่ <laughs> พี่มังเซลสิพี่มัง อืม จ้าพี่นี่สาวอุดรคนโกสิได้จบคลิปแล้วเด้จ้ะพี่น้องขามันยาวแล้วเนาะ อ่าคลิปละคำค่ะพี่น้องขามะเขือ ภาษาฝรั่งเศสว่า โฮแบกชีนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ.